กันง่อมเลย สวัสดีจ้า แล้วก็จะมานั่งสิงซารับลมนะคะ ใครใครนอนก็นอน ใครใครพักผ่อนก็พักผ่อนนะคะ ตอนนี้ หมดแรงก็ต้มกันแล้วค่ะนะคะ สงกรานต์ สุขสันต์วันสงกรานต์ของเรานะคะ ว่าจะพาขึ้นไปเต้นบนดาดฟ้า FC อากาศก็กำลังครึ้ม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 นะคะกำลัง ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ บางจังหวัดฝนอาจจะตกแล้วนะ แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็มาขามนมทรงดูคนละมุมนะคะ ตอนนี้ ใครจะไปใครจะมาตอนนี้ดูแล้วค่ะ เริ่มทยอยกันกลับบ้านกันแล้วนะคะ FC เจ้าขา เนี่ยว่าจะพากันขึ้นไปข้างบนแข้งขาไม่ดีค่ะเมื่อวานเต้นเยอะก็นั่งข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะ นั่งสิงสาค่ะ นั่งสิงสานะคะอ่านหน้ามาเบิ่งซิสิงสา <laughs> สิงสา FC อาบน้ำหลายรอบแล้วสิงสานี่ก็แล้วก็เย็นสบาย ว่าจะพากันขึ้นไปนู่นกับมุมนู่นเนาะ ตอนนี้ดูสิคะ หน้าบ้านเราก็เงียบเหงากันแล้ว ตอนนี้ลูกหลานก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วนะคะ เราก็เหลือแต่สวนะคะ พักผ่อนกันบ้างนอนกันบ้าง กินอะไรกันบ้างดูหนังฟังเพลงนะ นี่ก็เดินออกมาเดินบ้างค่ะรู้สึกปวดแข้งปวดขาเต้นหลายแม่สู เบิ่งมาเบิ่งเฝ้าผู้ละมุมผู้ใดสิมาเฮ้ยใครจะมาจีบเทพีวังม่วงไม่ไล่นะ <laughs> FC ปะเดี๋ยวจะพาไปชมคฤหาสน์น้อยของอีสานนะคะ คฤหาสน์น้อยของอีสาน อันนี้คฤหาสน์ของ พี่เขานะคะเดี๋ยวอยู่เถิงๆว่าจะพาขึ้นไปข้างบน ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะเที่ยวนี้นะ เบิดแห้งค่ะแต่เต้นหลาย เต้นหลายก็เข้าบอดีเบิ่ง FC พุ่นทั้งเทิงพุ่น ว่าสิปีนขึ้นไปอ่ะมีบันไดลิงอยู่ข้างหลังเห็นไหมก็เห็นบันไดไหม เดี๋ยวไปเนาะวันนี้มาดูคฤหาสน์น้อยของอีซันค่ะ นี่ค่ะคฤหาสน์น้อยของ นี่คือสถานเอ้ยอันที่ดอกอะไรหอมนะเนี่ย มะลิบอกบ่แม่น FC ดอกหยังนี่ปาด ว่าอยู่บนเสาก็เห็นอยู่หอมบ่ปานเนี่ย แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน <laughs> เฮ้ยพจมานี่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่นะคะเนี่ย พี่ก็บอกว่ามาสิชอบความเป็นส่วนตัวก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ค่ะ มีห้องนอน มาก็ มาเก็บทำความสะอาดหน่อยเพราะว่าบ้านนี้ คือลูกหลานก็ไปอยู่ ต่างจังหวัดกันไปเนาะพี่เขาก็เนี่ยมาเขาก็มีห้องพักเยอะแยะค่ะเวลามาเขาก็ลูกหลานก็พักตรงนี้เยอะแยะบ้านนี้ก็เลยว่าเอาไว้ให้กับพจมานนะคะพจมานสาธร <laughs> ไปพาไปชมนะคะ รับสมัครผัวนะโอ้ย <laughs> หามึงเอ้ย มาค่ะ รับสมัครว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาว เจ้าสาวมานี่ค่ะเรือนหอของเรานะคะ โอ้ยขี่คุยอะไรกัน เดี๋ยวก่อนปลดออกจากขากล้องดีกว่านะจะพาชมเรือนหอของเรานะคะ นี่ค่ะ พี่เขายกให้อยู่เลยนะคะ บ้านหลังใหญ่เกินไปหรือเปล่านะคะนี่ค่ะเป็นที่ล้างจงล้างจานที่นี่นะคะ ก็ส่วนมากอยู่กันนี่ค่ะ พี่เขาก็เนาะ ห้องเหลือเฟือนะคะ บันไดลิงขึ้นด้านหลังนะคะนี่ค่ะ อันนั้นคอกหมานะอันนี้บ้านของพจมานนะคะ พจมานก็จะพาชมบ้านก่อนนะคะ มีหมดค่ะ ห้องน้ำห้องท่าที่นี่เนาะ ป่ะก็ทำความสะอาดนิดหน่อยอะ เปิดเข้าไปเดี๋ยวเปิดก่อนก่อนโอ้ยโอ้ยฝุ่นจังเลย พจมานยังไม่ได้มานอนนี่เลยนะคะ เพราะว่า ต้องทำความสะอาดแล้วนะคะ ห้องนอน โอ้ย ใส่เกิบขึ้นไปมันฝุ่น FC เครื่องซักผ้ามีเรียบร้อยนะคะ ซึ่งปกติเมื่อก่อนใครอยากพักผ่อนส่วนตัวก็มาตรงนี้ห้องน้ำห้องนอนมีเรียบร้อย นะคะ เป็นบ้านแบบโบราณนะ ตอนนี้ก็รับสมัครเจ้าบ่าวนะคะหนึ่งคนหนึ่งอัตรานะคะ รับสมัครเจ้าบ่าวหนึ่งอัตรา ปิดไว้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันฝุ่นเนาะ ไม่ขึ้นดีกว่านะ FC เพราะว่ามันฝุ่น ยังไม่มีเวลามาทำความสะอาดเลย เพราะก็นอนอยู่ มีที่นอนเยอะค่ะตั้งตึกแถวตั้งคฤหาสน์แต่ว่าถ้าเกิดพี่เขาบอกว่าชอบส่วนตัวนี่ก็มาเวลาจะไลฟ์สดหรือส่วนตัวจะตื่นสงตื่นสายจะทำอะไร ก็ได้หมดนะคะ ก็เลยว่า เอาไว้กลับไป ธุระอะไรเสร็จแล้วมาเที่ยวหน้าอยู่ถาวรค่อยมาอยู่นี่เนาะเพราะตอนนี้ทำความสะอาดไม่ไหว FC มาเที่ยวมาเลยอะ คือทำความสะอาดไปนอนไม่กี่วันก็ไปอีกก็ เดี๋ยวค่อยมาเนาะมีที่นอนเยอะนะคะ ในสวนก็มีนะ พี่เขาบอกว่าชอบเป็นสวนก็ได้นะนี่ค่ะเห็นไหม กว้างเนื้อที่เยอะนี่บ่อนะคะบ่อ น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งพี่ว่า อันนี้ค่ะบันไดลิงนะคะ ขึ้นไปทางเทิงนะคะ ยังขึ้นบ่ไหวค่ะ เพราะว่าอีสันเต้นหลาย อีสันเต้นหลายอีสันเบิดแห้ง ขึ้นไปนี่ก็ต้องลงมากินอีกหลาย เดี๋ยว ยังกว่าจะไปพัทยาอีกหลายวันเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปเต้นเนาะไอ้แข้งขาดีๆก่อนนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะคฤหาสน์ส่วนบ้านหลังนี้ก็บ้านน้อยหลังนี้สุขสีสิจริงปลูกไว้สมใจทุกสิ่ง บ้านเกินคนนะคะ โอ้ยเบิ่งที่ละบ้านหลายเกินคนก่อนนี่แหละค่ะโอ้ยให้พจมานหน่อยมาอยู่ <laughs> นี่ค่ะ นะคะ หลังใหญ่เกินไปนะตรงใจจะต้องหาเนื้อคู่แล้วก็ <laughs> รับสมัครกิ๊กหนึ่งอัตรานะคะ สามก็ได้เนาะเออ นี่ค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกรงหมาเนี่ยอีสวมมาเบิง เออ ไอ้อันที่มึงปลูกไว้นั่งเล่นน่ะน้อยกว่ากรงหมาบ้านเพิ่นอีกได้ไหม หมาก็ทำความสะอาดคุ้นเคยว่างๆฉันก็จะมานอนเล่นกับกรงหมา <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะบริเวณนะคะกวาดถูสักหน่อยก็สวยค่ะ แต่ข้างในไม่ฝุ่นนะคะเพราะข้างในปิดไว้อย่างดี เห็นไหมคะ เรือนหอของพจมาน โอ้ยอยู่แทนหมาซะเนาะหมาบ่อยู่นี่ก็ หมาบ้านนี้ก็ระเบียบเลยว่าฮัลโหล มะขาม มะขามก็สิเข้าไปอยู่บ้านเจ้าเลยเด้อ <laughs> มะขามบอกเอาอีกแล้วอีอ้วนเนี่ยอีอ้วนมึงนี่นะดื้อจังอันนี้ค่ะนี่นะคะบ้านน้องหมานะคะใหญ่กว่าบ้านอีส้วมอีกบ้านอีส้วมนะมันนั่งบอกว่าซิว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 อีส้วมมึงบ่ได้ไปใส่สิมึงเห็นคลิปกูมวนน่ะ มึงไปว่าพี่ใบของกูดูตระกูลเขาสิก็ไม่เคยดูถูกใครเลยนะลูกหลานเขาก็โอ้โหทำงานดีๆกันทั้งนั้นเลย ที่ทางเขาเป็นร้อยๆรวยเหมือนพวกมึงดูสิเนี่ยกูเนี่ยกูหลุดเข้ามาอยู่ในนี้ได้เพราะว่าความซื่อสัตย์ของกูไงเขาเมตตากูทั้งบ้านนะตระกูลคัมภีระเขาไม่ได้ถือสาอะไรกูเลยนะ กูเต้นซะจนโอ้โหปวดแข้งปวดขาเลยให้เบิ้งด้วยค่ะนี่แหละค่ะเราถ้าเป็นมิจฉาชีพนะคะตระกูลดีๆเขาคงไม่เข้ามาอยู่ด้วยหรอกเนาะก็อยากให้ FC ทั่วโลกได้เห็นนะคะคนเราพูดดีคิดดีทำดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนดีจริงๆเขาก็เห็นความดีของเราไม่ใช่โลกโซเชียลกะโหลกกะลานะคะใส่ร้ายใส่ความกันนี่อาหารของอีส้วมนะคะ โอ้ยโอ้ยตายแล้วตอนนี้เจ้าของบ้านนอนนะคะอีสันก็ตัวแปลงตัวสวมตัวสวมวิญญาณขึ้นมาเป็นพจมานนะคะ <coughs> โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนชมพู่นะคะของป้าอีกคนหนึ่งของป้านีเนาะ แล้วก็ สวน อะไรนะเขาเรียก สวนส้มโอสวนมะพร้าวสวนอันลูกเหลืองๆเขาเรียกอะไรนะมะยงชิด สิพาไปถ่ายนะคะ FC บอกมีเวลาเยอะมากเลยค่ะแถวนี้นะคะ FC ขาแผ่นดินก็จะไหวอะไรก็จะไหวไม่ต้องกลัวนะคะพี่เขาบอกมาอยู่นี่ไม่ต้องกลัวแผ่นดินไหวหรอกมาอยู่ที่นี่น้ำไม่ท่วมแผ่นดินไม่ไหวไม่มีบ้านน้อยคอยให้บริการอยู่นะคะโอ้ยบุญบารมีของอีสันจริงๆนะคะที่มาเจอตระกูล ของพี่ใบตองที่เมตตานะพี่สาวน้อง พี่ตองมีแต่ น้องสาวกับน้องชายก็ แล้วก็พี่ชายป้าลูกหลานนะเขาไม่ได้รังเกียจดูถูกป้าหยาดเลยนะคะเพราะว่าเรามีแต่ความจริงใจมีแต่ความซื่อสัตย์ให้เขานะคะก็ เราอยู่ในสังคมที่เห็นตัวเป็นๆค่ะไม่ได้อุปโลกสร้างพงสร้างภาพ FC เนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ใบตองตระกูลคัมภีระทุกคนที่เมตตาเมื่อวานก็รวมญาติก็ได้ไปรวมเขาโอ้ยอันนี้อะไรจักรยานสีน้ำเงิน อันนี้เมื่อเช้าพี่เขาบอกจริงนะต้นอะไรนะต่างประเทศนะ FC ต้นมาจากอเมริกานะซันอะไรเนี่ยมันออกดอกออกอะไรนี่เห็นไหม นี่จักรยานเก่าโบราณอันนี้ก็รากไม้ต้นตะเคียนนะคะนี่รากไม้จริงนะคะเป็นพันๆปีละตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่ของพี่ใบแล้วนะคะเนี่ย นี่ไม่ใช่ก้อนหินนะคะเดี๋ยวจับให้ดู นี่คือไม้จริงๆนะผุก่อนไปเยอะล่ะอยากมาปีที่แล้วก็ยังไม่ผุก่อนขนาดนี้นะคะ นี่คือไม้จริงนะคะ FC เจ้าขาไม่ใช่หินนะเนี่ย ไม้จริงเด้อเนี่ยสิหักให้เบิ่งนี่ สิหักให้เบิ่งเด้อนี่เห็นปะ บ่แม่นปูนนะคะเด้อเนี่ยเอาอีกจักหน่อยก่อน นี่เป็นรากไม้นะคะ ต้นตะเคียนด้วยไม่ใช่รากไม้ธรรมดา ตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคะขอ ให้ปกป้องคุ้มครองตั้งแต่คดีปีกว่านี่ค่ะก็นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางตะเคียนทั้งหลาย แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกก็ คัดสรรให้ค่ะเราก็แคล้วคลาดปลอดภัยชนะทุกคดีและใครที่เป็นจำเลยของเราจะได้มาเที่ยวนะคะ <laughs> สระบุรี ซิตี้นะคะ นี่ค่ะนี่คือรากไม้นะคะตะเคียนรากตะเคียนค่ะ รากตะเคียนเนี่ยเมื่อก่อนคนก็สมหวังหลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งพี่ๆเขาด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ เราก็ขอชี้แจงใครอยากจะซื้อที่ทางสระบุรีนะคะตระกูลของพี่เขาก็มีที่มีทาง ของตัวเขาเองพรรคพวกอีกหลายๆที่ใครต้องการที่ไหนติดเขา หรือว่าหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าบ้านเป็นหลังมีหมดนะคะ บริการครบวงจรเราก็จะมาช่วยงานพี่เขานี่แหละค่ะ เก็บดอกไม้ส่งขายตลาดไทยด้วยนะคะ เพราะว่า เราก็คือคนหนึ่งที่ยัง มีสมองมีกำลังแขนกำลังขาช่วยพี่เขาทำมาหากินได้นะคะ ปากเดียวท้องเดียวสบายสบายนะคะ พี่เขาก็เลยอนุญาตว่าไม่มาอยู่หลังนี้ก็ได้นะเนี่ยถ้าอยู่ถาวรเพราะว่า <coughs> หลังใหญ่นี่ก็นี่ค่ะพี่เขาลูกหลานเต็มแล้วก็เหนือตึกแถวข้างหน้ากันอีกนะคะ แล้วมีสวนคอกวงคอกวัวกับตระกูลพี่เขาว่าเป็นตระกูลใหญ่ที่วังม่วงเนาะส่วนอีดูดอะไรนะ อีดูดอะไรที่เคยมาพิมพ์พี่ว่าเขาเดี๋ยวจะไปดูนะแถวเขื่อนป่าสักใช่ไหมอีนี่เดี๋ยวเช็คนามสกุลก่อนนะ เดี๋ยวใจเด็กนะคะ เด็กเก็บดอกไม้ไปดูซิมึงด่าพี่ใบใช่ไหม นี่นะคะ ก็ของจริงเนาะไม่ได้โม้ค่ะ พี่เขาไม่เคยอวดรวยนะคะ มีแต่อีฉันถ่ายให้ดูเป็นขวัญตานะคะ วัวอีกเป็นกี่ร้อยร้อยตัวก็ของทายาทพี่เขาทั้งนั้นเลยตระกูลนะพี่ชายเนาะพี่สาวเขานะ ป้าป้าลุงลุงเมตตาหยาดมากนะเขาดูนะเขาดูว่าเราเป็นคนตลกคนพูดจาโผงผางเนี่ยไม่เลียไม่ หน้าไหว้หลังหลอกหรือว่าปากหวานอย่างนั้นตระกูลพี่บัวพี่ใบไม่ชอบนะคะชอบตรงๆนี่แหละพูดห้วนๆอะไรมาไม่ต้องไปเลียไม่ต้องอะไรมากมายก็เป็นบุญของหยาดนะคะ อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเนี่ย คนที่เขามีพร้อมหมดเขาไม่เคยดูถูกกันเลยค่ะ ชมพู่ก็อร่อยอร่อยนะคะห่อมากินเมื่อวานเลยเดี๋ยวจะว่างก็จะไปเที่ยวสวนพี่เขา พี่เขายังบอกเลยว่าอยากไปอยู่สวนไหมล่ะมีอีกนะ สวนอะไรนะมะพร้าวสวนส้มโอ สวนอะไรนะ สวนอะไรเหลืองๆนะว่าบ่ถือเรามักกินอ่ะ มะยงชิดก็มีนะ ไปอยู่นั่นเดี๋ยวจะทำเป็นรีสอร์ทว่าสันโอ้ยถ้าอยากไม่แก่มากเดินเก่งๆเนาะทำรีสอร์ทกางเต็นท์คงจะดีนะคะ อยากชอบแบบนั้นแหละ ดี ดีซะอีกเราจะได้แบบว่าอยู่กับป่ากับเขาเนาะ FC เนาะอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ทำ reel ค่ะ พี่เขาสอนทำ reel ทำคลิป reel นู่นนี่นั่นคงจะมีความสุขในบั้นปลายเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานเป็นอะไรที่สนุกมากในรอบ ปีนะคะสงกรานต์จัดงานกันเต้นรำสนุกสนุกค่ะ เพื่อนฝูงที่ในงานนั้นคือญาติพี่น้องทั้งนั้นนะคะ เพื่อนฝูงนิดนึง นะคะส่วนมากก็จะเป็นญาติพี่น้องตระกูลของพี่เขานะคะให้ความเป็นกันเองกับเรามากเรามีความสุข ส่วนอีส้วมเข้าไปดูแล้วอิจฉาโอ้ยส้วมเอ้ยชีวิตพวกมึงเนาะ ก็หยุดอิจฉาซะทำตัวดีๆนะเกิดชาติหน้าจะได้ดีขึ้น หยุดอุปโลกอุปลาซะละนะก็ขอบคุณ FC นะคะ ทุกคนที่เคยเมตตาประหยัดนะคะ ขอบคุณจากหัวใจค่ะ ขอบคุณที่ไม่ดูถูกไม่รังเกียจเดียดฉันนะคะ เพราะว่าเรามีอะไรต้องตรงกันเนาะขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ที่ทำบุญกับวัดที่เข้าใจเราเนาะเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความจริงใจด่ามาด่ากลับนะคะ ใส่ร้ายมาเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์เรานะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ เรื่องคดีเดี๋ยวไปนะคะ21เจอกันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นวันที่6คุณก็ต้องมาเที่ยวออกกรุงเทพสระบุรีนะคะ ใครที่เป็นคู่กรณีเรา แล้วก็15พฤษภาจำเลยของเรา แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนยุติธรรมนะคะ ตอนนี้อยากก็เดินนะเขาพักผ่อนกันนะ เนี่ย เอาดาวอินคามาด้วย อยากกินดาวอินคาเหนื่อยไง เพราะว่าออกมาเดินบ้างคนอื่นเขาแข็งแรง เขาเลิกสาดน้ำกันแล้วค่ะวันนี้ นะคะว่าจะไปเที่ยวเดี๋ยวว่าจะพาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำอีกยังมีอีกเยอะแล้วก็หนอง คลองน้ำที่ตรงเขื่อนป่าสักก็มีอีกนะคะ FC ปกติบางทีก็จะพาไปเต้นนะคะเต้น ข้างบนดาดฟ้า แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นไปนะคะเพราะว่าเข่าข้อเข่าไม่ไหวเต้นเยอะนะคะเต้นเยอะ นะคะ ครั้งนี้ มาบ่อยแล้วนะบ้านที่นี่ปีกว่าแล้วก็ตั้งแต่มีกระดงคดีความตั้งแต่พี่เขาเป็น FC ก็ได้ความรักความเมตตาจากตระกูลคัมภีระมาตลอดนะคะ ส่วนโซเชียลที่ใส่ร้ายใส่อะไรเราถือว่าเป็นเสียงหมาเห่าเนาะ เราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาเรามานะคะ ถึงบางคนจะมาใส่ร้ายมาเสี้ยมเราทีหลังเราก็ถือซะว่า บุญเราไม่มีถึงกัน ก็คุณจะใส่ร้ายเราอะไรก็เรื่องของคุณนะคะเราก็ปกป้องสิทธิ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นอีส้วมเหมือนกันอีส้วมตลาดแตมกันนะคะข้างหน้าก็ตระกูลพี่เขานะคะ เดินถึงกันหมดค่ะ นะคะ นี่เริ่มทยอยกลับกันมาแล้วเข้าไปวัดไปวากันก็มีนะเนี่ย รถเราจอดข้างหน้าบ้านหน้าตึกแถวก็มีค่ะเดินทะลุถึงกันนะ ให้ดูนะคะ ความกว้างใหญ่ ไม่ได้ใหญ่แต่บ้านแต่ที่ดินนะคะ น้ำใจกว้างใหญ่ด้วยค่ะตระกูลคัมภีระนะคะ ไม่เคยดูถูก ไม่เคยถูกดูถูกจากตระกูลพี่เขาเลยนะ มีแต่ความเมตตาช่วยเหลือให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ พี่เขาพร้อมที่จะปกป้อง นำชัยชนะไปด้วยกันนะคะ ก็หลายคนที่เคยใส่ร้ายใส่ความหยาดใส่ร้ายใส่ความพระ ก็เริ่มแพ้แล้วก็กลับขอบคุณพี่ใบตองนะคะ แล้วก็ครอบครัวตระกูลของพี่ที่ไม่ทิ้งที่ไม่ปล่อยมือหยาดนะคะ พร้อมที่จะ ต่อสู้แล้วก็ให้กำลังใจไปจนสู่กระบวนการยุติธรรมทุกเคสนะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มา พบมาเจอผู้ใหญ่ใจดีและอีกหลาย ๆ ท่านเนาะจนมาถึงวันนี้ค่ะอีกไม่กี่เคสแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังทำผิดกฎหมายอยู่อยากก็จัดไปนะคะอันนี้ประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ เดินอ้อมมาละ นี่ค่ะ เป็นที่ตัวยูเนาะ นี่ค่ะเนาะ คือเราไม่ได้โม้หรือเอามาอวดนะคะ แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีด้วยความ เมตตาเราจริงๆนะคะ ไม่ใช่ให้ไปแล้วดูถูกสิ่งที่ผ่านมา เหนื่อยและเข็ดมากค่ะเข็ด นะคะ ก็ยกมือท่วมหัวเนาะใครที่ใส่ร้ายใส่ความเราก็ขอให้กลับไปสู่ปากเขาสู่ตัวเขาส่วนเราก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะ แม้แต่หมายังรักเราเลยรู้ปะ หมายังรักฉันเลย ดูสินอนเฉยหมาผ่านหลังอ่านเป็นคนอื่นเดินไม่ได้นะก็ยังมาเดินอาดๆนี้ถ้าไม่คุ้นเคยถ้าไม่สนิท เนี่ยค่ะก็กราบขอบคุณนะคะ พี่น้องพี่ใบตองตระกูลคำพีรัตน์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ความรักความเมตตาและพร้อมที่จะมาอยู่ร่วมชายคาในรั้วเดียวกันเนี่ยนะคะมีหลายที่มากค่ะพี่เขาบอกชอบ แบบป่าชอบแบบ วัวโคนมก็ไปอยู่กับป้าก็ได้นะทุกคนยินดีต้อนรับหมดเลยก็กราบขอบคุณจริงๆนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะไปไปมาๆเรื่องคดีเนาะ FC เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ ถ้าไม่มาอยู่หลังนี้ก็ไปอยู่สวนหรือว่าอยู่ตึกแถวก็ได้ก็มีเยอะเนาะ เราตัวคนเดียวมันง่ายๆนะคะ เดินทะลุถึงกันหมดก็ ถือว่ามีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วนะคะกราบขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะไม่ได้เอ่ยนามมาขอบคุณนางฟ้าตัวน้อยๆที่เมตตาช่วยเหลือแม่มาด้วยนะคะ โอเคค่ะ FC โอ้ยเหนื่อย ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้เขาก็พักผ่อนกัน เดี๋ยวหมาก็นอนนี่ใครก็ลูกหลานก็ ไปวัดไปวาทยอยกลับกันก็มีเนาะส่วนหยาดก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไป อีกทีหนึ่งก็ไปพัทยาเลยนะคะแล้วก็ตีโค้งเข้าไป เรื่องคดีที่ สกลแล้วก็กลับมา เป็นโจทย์ที่ศาลตลิ่งชันอีกนะคะก็เตรียมนะคะน้องคนไหนที่ตกเป็นจำเลยเดินทางเหนื่อยเนี่ยนะจาก21 เมษาก็เดี๋ยวก็เลื่อนไปนะจ๊ะน้องก็ให้ทนายมาขอเลื่อนไปเนาะแล้วก็6 พฤษภาแล้วก็วันที่เท่าไหร่อีกยาวค่ะ3 4 5แล้วก็ยังมีมวกเหล็กอีกนะคะแล้วก็วนมาที่วังม่วงสระบุรีถ้าคุณยังไม่หยุดทำผิดกฎหมายนะคะเวรกรรมใครก่อคนนั้นก็ต้องรับเอากันไปเองนะคะนมชง ใครมาลูก นะรับกรรมกันไปเองนะ เวรกรรมการกระทำของพวกคุณนะก็เห็นอยู่ตอนนี้แต่ละคนแต่ละช่องคนไหนที่ทำกรรมทำเวรไว้ก็รับกรรมกันไปใครมาลูก มา นมชงเห่าใคร อ๋อนมชงบอกว่าเปล่าฉันหลอกเล่น <laughs> โอเคนะคะ FC พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ